เหตุผล 7 ข้อที่ทำให้เสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์แล้วสีไม่เหมือนกันเกิดจากอะไร 1 เลยนะคะ อยู่ที่ประเภทของผ้า ผ้าต่างชนิดกันจะมีการดูดซับสีที่ไม่เท่ากัน จะทำให้สีออกมาต่างกันนั่นเอง 2. พื้นผิวผ้า ผ้าที่มีความหยาบหรือละเอียดมากเกินไปอาจทำให้สีไม่สม่ำเสมอกัน 3. สีของพื้นผ้า ถ้าสีเข้มเกินไปอาจจะทำให้สีพิมพ์ดูเพี้ยนกว่าผ้าสีอ่อน 4. คุณภาพของหมึก หมึกที่พิมพ์มีคุณภาพไม่ดีอาจจะทำให้สีซีดลงหรือไม่ชัดนั่นเอง 5. การตั้งค่าของเครื่องพิมพ์ ถ้าตั้งค่าผิดจากไฟล์ต้นฉบับอาจจะทำให้สีออกมาเพี้ยนได้ 6. อุณหภูมิขณะพิมพ์ความร้อนที่ไม่เหมาะสมอาจจะทำให้สีเปลี่ยนเฉดไปจากที่ตั้งไว้ และ 7. ความชื้นในบรรยากาศ ความชื้นสูงหรือต่ำจะส่งผลให้การยึดเกาะของหมึกบนผ้านั้นไม่ได้มาตรฐาน ร้านเราจึงใส่ใจทุกขั้นตอนในการผลิตเสื้อพิมพ์ลายให้ลูกค้าได้รับงานที่ออกมามีคุณภาพสูงที่สุด สีไม่เพี้ยน ราคาแค่หลักร้อยคุณภาพหลักพัน ผลิตออกมาแล้วรับรองถูกใจลูกค้าแน่นอน สนใจทักแชทเพจได้เลยจ้า